เบรกที่2 ของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะแต่ที่แน่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหรือยังนะคะถ้ายัง
ครับ อืม ใช
กดซะ
่
นะคะก็จะได้เผยแพร่ความรู้ให้กับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ได้รู้เยอะขนาดนี้นะได้รับทราบวิธีการดูพระเนี่ยดูยังไงโดยอาจารย์รันนะคะอาจารย์คะพร้อมนะคะ
ครับ อ่ะ เหรียญปราบฮ่อนะครับเหรียญปราบฮ่อเนี่ยในอดีตนะครับเป็นเหรียญหายาก ประเภทหนึ่งของล้นเกล้ารัชกาลที่5นะครับ
ค่ะ
องค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับโปรดเกล้าให้สร้างเหรียญอิสริยาภรณ์ขึ้นนะครับเพื่อเป็นบำเหน็จความดีความชอบแก่ผู้ไปราชการสงครามนะครับ จำรูปนี้ไว้นะครับจำรูปนี้ไว้นี่เห็นไหมครับ
ค่ะ
ด้านบนเนี่ย ก็จะเป็นของเดิมของเขาทั้งหมด ตัวเหรียญเนี่ยตัวแหนบนะครับจะเป็นแบบนี้หูของเดิมๆเนี่ยนะครับหูเดิมจะขวางเหรียญ
อืม
เห็นไหมครับ
ค่ะ
หูจะไม่มีลูกตุ้มนะถ้ามีลูกตุ้มเมื่อไหร่นี่เก๊ทันทีเลย นะครับ
เดี๋ยวหูตรงไหนนะ
หูเหรียญไง
อ๋อหูตรงอ๋อ
หูเหรียญเขาจะขวางนี่เห็นไหมปกติเขาจะนอนตามตัวเหรียญนะแต่เนี่ยหูแบบ
อ๋อเข้าใจละ อืม หูขวาง
หูขวาง
อืม
นะหูขวางถ้าเป็นแบบนี้นี่ไม่แท้นะครับจำไว้เพื่อนๆไอ้ที่มีตุ้มด้านบนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเจอแบบนี้นะครับ เก็บไปซะวางเลย
วาง
อย่าไปจับอย่าไปหยิบอย่าไปฉวยนะครับ
อา
ปีพุทธศักราช 2427 นะครับเหรียญดังกล่าวเนี่ยเป็นเหรียญปราบฮ่อมีลักษณะเป็นเหรียญเงินรูปกลมนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 5 นะครับด้านหันข้างนะครับข้างซ้ายมีพวงมาลัยรองรับเบื้องบนเป็น
ค่ะ
แถวอักษร
อืม
ตามแนวขอบนะครับเป็นข้อความจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะครับ ด้านหลังเป็นรูป เขาบอกว่ารูปพระสยามจริงๆผมว่าไม่ใช่อ่ะเป็นรูปแม่ทัพนะครับเป็นรูปแม่ทัพที่นำทัพไปปราบศึกนะครับแต่
ค่ะ อา
เรียกพระสยามก็ได้อ่ะ
อา
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
นะครับทรงช้างถือพระแสงของง้าวนะครับมีควานท้ายอยู่คนหนึ่งนะครับรองรับด้วยแพรแถบแพรแถบนี่เขาจะไม่มีเขาจะมีแต่แหนบแบบนี้ให้นะครับแล้วหูเหรียญด้าน
อืม
ของเดิมๆเนี่ย จะขาด ไม่ใช่ขาดอ่ะก็คือเชื่อมไม่เต็มอ่ะนะครับเชื่อม ไม่เต็ม ก็คืองอไว้ เอาไว้เกี่ยวกับแพรแถบ
อืม
นะเอาไว้คล้องกับแพรแถบนะครับเหรียญนี้บางคนไป 2-3 รอบได้ถึงเหรียญ2เหรียญก็มี
ค่ะ
นะครับใครไปรอบหนึ่งแต่ละคราวแต่ละคราวเนี่ยก็จะให้รอบหนึ่งนะครับไล่ตั้งแต่ปี 2420 2428 2430 นะครับเป็นต้นมานะครับส่วนใหญ่ก็ จะใช้ประดับบนอกเสื้อนะครับในสมัยนี้เนี่ย ไม่มีนะครับ
ค่ะ
พ้นสมัยการพระราชทานแล้วอันนี้คือสมัยก่อนเห็นไหมครับ
ค่ะ
ตอนที่นำทัพไปปราบฮ่ออันนี้คือรูปในอดีต
อืม
นะครับตอนหลังก็ปราบฮ่อแถบลาวแถบฝั่งลาวเนี่ยราบคาบเลย นะแล้วก็สิ้นสุดกบฏฮ่อนะครับ วิธีการดูนะครับวิธีการดูมาเริ่มกันเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยแกะที่เยอรมันนะครับแกะที่เยอรมันสวยนะครับสวยคม ชัดลึกมากนะครับเนี่ย จุฬาลงกรณ์เห็นไหมครับ จุฬาลงกรณ์นะ บรมราชาธิราชนะครับด้านล่างก็จะเป็นช่อชัยพฤกษ์นะ มาดูพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
เพื่อนๆสังเกตดูนะครับดูความคมก่อนนะฮะดูความคมไล่ตั้งแต่เส้นพระเจ้านะครับเส้นพระเจ้าแต่ละเส้นนะครับนี่แกะได้คมมากเห็นไหมครับ คม ชดช้อยนะครับชดช้อยคมนะครับคมทุกเส้นนะครับอันนี้คือเส้นพระเจ้านะครับ
อืม
คมกริบเลย สิ่งที่ผมใช้ดูนะครับสิ่งที่ผมใช้ดูผมจะดูบริเวณกึ่งกลางระหว่างแสกนะกึ่งกลางระหว่างแสกบริเวณเส้นพระเจ้าเนี่ย เห็นไหมครับกึ่งกลางเขาจะมีแบ่งแยกนะครับเขาเรียกว่าผมแสกผมแสกนั่นแหละ ตั้งแต่บริเวณนี้จนถึงบริเวณนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับจะมีเส้นแตก อยู่หนึ่งเส้นมองมุมนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ
ค่ะ
ต้องกลับดู นะแต่กลับหัวกลับหางดูเนี่ยเราก็จะเจอหนึ่งเส้นนะครับเป็นเส้นคมๆ นะครับ เห็นไหมครับ
ค่ะ
จะมีเส้นแตกคมๆอยู่หนึ่งเส้นนะครับวิ่งเป็นแนวนอนเนี่ยเส้นนี้นะครับ วิ่งมายาวเลย วิ่งมาบรรจบจนถึงตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งเส้น คมมากนะครับ ต้องดูจากด้านบนนะครับถึงจะมองเห็นถ้ามองตรงๆมองไม่เห็นนะครับลงกล้อง
ค่ะ
นะจะซ่อนไว้นะครับเป็นเส้นนูน เป็นเส้นแตกเส้นนูนนะครับพาดมา ดูความคมชัดนะครับบริเวณหน้าผากหน้าผากก็จะมีเส้นนูนหนึ่งเส้นเห็นไหม
อืม
นี่จะมีเส้นนูนทิ่มลงมาหนึ่งเส้นนะครับนูนใหญ่ๆหน่อย บริเวณนี้นะครับหนึ่งเส้น นะแต่เส้นนี้สำคัญกว่าเพราะอยู่ในร่องนะครับแล้วคมมากเห็นไหม คมกริบเลย เส้นนูนบริเวณหน้าผากนะครับ งานฝรั่งนี่แกะโคตรเหมือนเลย นะครับแกะเหมือนมากนะครับเหมือนมีชีวิตเลย
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เส้นผมเนี่ยสองเส้นคู่สองเส้นหน้าเนี่ยเห็นไหมครับ
ค่ะ
เส้นพระเจ้านะครับสองเส้นหน้าเนี่ย อันนี้จะเป็นรูปคล้ายๆตัววีทิ่มหัวลงอ่ะ นะแต่จะคมมากนะครับคมมากบริเวณนี้ก็จะมีเส้นแตก นะครับแตกแหลมมาแตกเป็นหางแซงแซวนะครับและที่สำคัญบริเวณมุมด้านบนนะครับ ขอบบริเวณนี้ จะเว้าเสมอนะครับบริเวณนี้สังเกตดูหลายเหรียญแล้วนะครับบริเวณนี้ปกติมันจะเป็นวงกลมใช่ไหมเส้นในเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นวงกลมนะครับแต่พอมาถึงบริเวณนี้มันจะเว้าเข้าไป จะเป็นทุกอันนะครับ เนี่ยบริเวณนี้จะเว้าเข้าไปนิดนึง นะเป็นเส้นโค้งนะครับบริเวณเนี่ยเห็นไหมนี่ขอบตั้งแต่บริเวณนี้จะหลดบริเวณนี้เลย มันจะเว้าเข้าไป นะครับดูความคมนะครับเนี่ยเส้นพระเจ้าแต่ละเส้นเส้นแตก2จุดแล้วนะ
ค่ะ
นี่เส้นหน้าผากนะครับนี่เห็นไหมแตกเป็นหางแซงแซวเลย นะครับ เสร็จแล้วมาดูตัวอักษรเดี๋ยวจะให้ดูทีละอย่างดูตัวอักษรดีกว่านะครับตัวอักษรเนี่ย จอจานนะครับจอจานจะมีเนื้อเกินเนี่ย มีขีดอยู่นะครับมีขีด ตั้งแต่บริเวณนี้มาสิ้นสุดอยู่บริเวณนี้อยู่ในร่องนะครับในร่องระหว่างจุดกับตัวนะครับจะมีเส้นแตกเนี่ยหนึ่งเส้นบริเวณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ข้างล่างจะมีเส้นซ้อน จะมีเส้นซ้อนเสมอ จุฬาลงกรณ์แล้วคำว่าจุฬาลงกรณ์เนี่ยขอบในเขาจะพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ขอบในเขาจะมีเส้นซ้อนเนี่ยเขาจะมีเส้นนูนพาดขึ้นมา จะเป็นมุมนี้เสมอนะครับเป็นทุกเหรียญนะครับเนี่ย จะมีเส้นซ้อนนูน อยู่บริเวณนี้นะครับเสมอ เนี่ยเส้นเนี้ย วิ่งมาแล้วก็เลือนหายไปนะครับ ไล่ทีละตัวอักษรนะครับ แกะมือนะครับแกะมือแกะด้วยฝรั่งชาวเยอรมันนอนเนนนะครับนอนเนนมีความพิเศษนอนเนนเนี่ย จะมีเนื้อเกินนะครับ
อืม
นอนเนนจะมีเนื้อเกินบริเวณนี้เห็นไหมครับจะมีติ่งแหลมมา จะมีติ่งแหลมคมบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
ใน YouTube ชัดไหมน่าจะชัดอยู่นะ
ชัดชัดอาจารย์
บริเวณนี้นะครับแล้วในร่องเนี่ย ก็จะมีเนื้อเกิน1จุด2จุดนะครับ ด้านบนนะครับนี่เห็นไหมที่ทิ่มลงมาเนี่ย1 2นะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่ง รอเรือนะครับรอเรือเห็นไหมรอเรือจะมีขีด จะมีติ่งยื่นลงมาในร่องกลางนะครับจะมีขีดอยู่1ขีด ปึ๊บ เหรียญบางเหรียญนะครับจำไว้นะครับต้องกลับหัวกลับหางดูนะกลับหัวกลับหางดูเราถึงจะเห็น
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วชอช้าง ชอช้างกับสระอานะครับเห็นไหมจะมีเส้นเชื่อม
ค่ะ
จะมีเส้นคมๆเชื่อมแต่อันนี้ผมคิดว่าเก๊น่าจะติดนะ เก๊น่าจะติดแต่พวกขยื่นอย่างเงี้ยอย่างมอม้านอนเนนอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะยากนะครับเนื้อเกินในซอกอย่างเงี้ยติ่งแหลมอย่างเงี้ย
อืม
นะครับความเป็นธรรมชาติเขาไม่น่าจะทำได้ แล้วก็เส้นแตกในร่องเนี่ยในร่องเส้นพระเจ้าเนี่ยบริเวณเนี้ยผมว่าทำได้ยากนะครับ ให้ดูหลายๆตัวอักษรนะครับจริงๆมันมีหลายจุดนะ
ค่ะ
มันมีหลายจุดนะครับอย่างสระอาอย่างเงี้ยคำว่ารานะครับเนี่ยที่ลาดเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสระอาด้านล่างเห็นไหมจะมีเนื้อเกินรอเรือก็จะมีเนื้อเกินเห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ นะ แล้วสังเกตดูดีๆพวกช่อพวกนี้นะครับรายละเอียดเส้นสายของเขาเนี่ยคมมาก คมทุกเส้นเลยเห็นไหมครับ
ค่ะ
แล้วกลีบนะครับกลีบใบไม้เนี่ยลึกเป็นร่องลึกนะครับมีมิตินะครับนูนสูงนะนูนสูงนะครับกลีบเนี่ย ดูความชดช้อยของกลีบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยจะมีลายเส้นนะครับเห็นไหมครับแต่ละกลีบแต่ละกลีบเนี่ยถ้าเป็นเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้นะครับก็จะมีลายเส้นนะเป็นขีดลางๆคล้ายๆภาพแรงเงาอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
เหมือนกันฝรั่งเขาเรียกว่างานแบบนี้เรียกว่างานกรุ๊ปนะครับตัวเป็นฝ้าเนี่ยพื้นใสนะครับ
อืม
เนี่ยดอกไม้นะครับเนี่ย คมเด้งทุกดอก นะครับเส้นสายรายละเอียดพวกเนี้ย ดูความคมชัดเป็นหลักนะครับต้องคมแบบนี้เลย
ค่ะ
นะคมนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็จะมีลายเส้นเห็นไหม เครื่องทรงเครื่องราชอิสริยอะไรนะ
อิสริยาภรณ์
เครื่องราชอิสริยาภรณ์พวกนี้นะครับจะมีลายเส้นเนี่ยคุณออยสังเกตดูดีๆ
ค่ะ
โอ้มิติเขาลายเส้นเขานะครับดูนะครับดูความคมชัดเนี่ยดูดอกนี้นะครับ ใบแรกเนี่ยก็จะมีเส้นขนแมว
อืม
หลายๆเส้นเนี่ยซ้อนกันนะครับ ทีนี้มาดูเครื่องราชนะครับเครื่องราชของพระองค์ท่านนะครับ เนี่ย คอเห็นไหมครับตามพื้นตามอะไรนะครับดูความคมชัดนะครับเพื่อนๆ ในโบราณนะครับโบราณอดีตการมาเนี่ยเขาสอนให้ดูเส้นคอสองเส้นนะครับ ต้องดูถึงความคมนะเส้นคอเนี่ยต้องคมแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเก๊ก็ทำได้ เก๊ทำได้นะครับแต่ว่าไม่คมเนี่ย แล้วก็จะมีเส้นนี้นะครับลากแผ่วๆมาหนึ่งเส้นนะครับ เห็นไหม จะมีเส้นขนแมววิ่งลางๆมา1เส้นนะครับคม คมมากนะครับ ตามซอกตามพื้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆจำนะครับจำความคมชัดขีดขีดขีดพวกนี้นะครับต้องคม
อืม
แล้วต้องยกนูนสูงนะครับสูงมากๆเพราะขอบเนี่ยตั้งสูงเป็นขอบกระด้งเลย
ค่ะ
นะดูช่อชัยพฤกษ์ดูอะไรพวกนี้ให้ดูรายละเอียดความคมดูความคมของก้านนะครับดูความคมของกลีบให้ดูความลึกนะครับมิตินะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมีเนื้อเกินมา2ขีด2ขีดในร่องอย่างเงี้ยควรจะจดจำนะครับเนี่ยเส้น สายรายละเอียดพวกนี้คมชัดลึกเล็กมากนะครับ เนี่ย ต้องคมแบบนี้นะครับ
ค่ะ
จำพระพักแม่นๆนะครับพวกนี้เวลาฝรั่งเขาแก่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะได้เหลี่ยมได้ฉากเห็นไหม
อืม
ความคมเนี่ยสโลปลงเนี่ยเป็นขั้นบันไดเลย นะเป็นขั้นบันไดนะครับ นี่ นวดเห็นไหมครับคมชัดลึกทุกมิติ ขอบยกสูงนะครับขอบตั้งเป็นกระด้งเลยเห็นไหมครับ การเชื่อมหูอันนี้หูมันไม่เดิมนะ หูมันเชื่อมนอนเห็นไหม
ค่ะ
ของแท้เนี่ยเขาต้องบิดเขาต้องขวางมานะครับแล้วด้านหลังต้องเหลือช่องว่างไว้เอาไว้แขวนกับเครื่องราช
ค่ะ
นะครับ เนี่ยภายในร่องภายในอะไรเส้นพระเจ้าเนี่ยคมชัดลึกนะครับที่สำคัญเส้นแตกในร่องต้องมีนะครับสำคัญเลยสำคัญมากๆนะครับเสร็จแล้วจะพาไปดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับปราบห่อ
อืม
1239นะครับ
ค่ะ
แล้วก็1247 1249 3วาระด้วยกัน3ครั้งไม่ใช่3วาระ นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะสังเกตนะครับผมจะสังเกตพระสยามนะเขาเรียกพระสยามเทวาธิราชนะครับ บริเวณมือของพระสยามเทวาธิราชเนี่ยบริเวณเนี้ยจะมีเนื้อเกิน นะครับจะมีเนื้อเกินซ้อนเข้ามา จะมีเนื้อเกินซ้อนนะครับมือบนนะครับมือเนี้ย
ค่ะ
นะครับจะมีเส้นซ้อนนะครับจะมีเส้นซ้อนอยู่1เส้น อยู่บริเวณนี้นะครับ1เส้น เสร็จแล้วนะครับบริเวณนี้ก็จะมีเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกคมๆเลย จะมีเส้นแตกคมๆอีก1เส้นบริเวณนี้ ผมจะสังเกตประจำนะครับแล้วก็ในร่อง
อืม
ในร่องมือนะครับแล้วก็เส้นแตกเนี่ยเส้นนี้จะเล็กมาก
ค่ะ
นะมองมุมตรงๆไม่เห็นนะครับต้องตะแคงดูตะแคงดูเราจะเห็นเส้นขนแมวซ้อนเป็นเส้นเล็กๆอีกหนึ่งเส้นนะครับ เสร็จแล้วบริเวณเครื่องทรงช้างนะครับเครื่องทรงช้างเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้จะมีเส้นซ้อนเสมอ จะมีเส้นซ้อนเป็นเส้นแตกคมๆมา1เส้นนะครับปลายนะครับปลายง้าวนะครับปลายง้าวอันนี้จะแตกเป็น2แฉกเห็นไหมครับ แตกเป็นหางแซงแซวเลยนี่แฉกหนึ่งนี่แฉกหนึ่งนะครับ คมมาก นะ นี่ช้างเห็นไหมครับเส้นแตกเหนือศีรษะจะมีเส้นนูนพาดมา วิ่งตั้งแต่บริเวณนี้นะครับแล้วก็มาโผล่นี่ โผล่มาเป็นเส้นนูน1เส้นนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะของตัวอักษรนะครับตัวอักษรคำว่าปราบฮ่อเนี่ยดูความโอ้ฝรั่งมันแกะบล็อกไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย นะครับเหรียญพวกนี้จะมีเลขนะครับจะมีหมายเลขเห็นไหม135 135นี่ก็คือแกะนะครับใช้เหล็กใช้ของมีคมแกะ นะแกะเป็น running number นะครับ ข้อความนะครับปราบฮ่อ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งเห็นไหมครับ ฟึบ ไล่มา เลข9นะครับเลข9เอกลักษณ์ของเลข9เนี่ยก็คือจะมีเส้นแตกซ้อนนะครับตรงปลาย เห็นไหมครับ นี่จะมีเส้นแตกซ้อนมา หนึ่งเส้นนะครับ เป็นเนื้อเกินเนี่ยวิ่งเลข9เป็นทุกเหรียญ บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้จะมีจุดไข่ปลาอยู่1จุด เพื่อนๆสังเกตความคมไหมครับเนี่ย
ค่ะ
สังเกตเห็นเหลี่ยมไหม
อืม
เนี่ยหมวกที่สวมใส่เนี่ยคมกิ๊บเลย
อืม
เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมมากแล้วพวกตารางพวกนี้นะครับคมมากเลยนะครับพวกผ้าที่ปูช้างอยู่เนี่ย
อืม
นะครับเครื่องทรงของช้างเนี่ยค
ค่ะ
มชัดลึกมากนะครับ เสร็จแล้วอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่ผมชอบดูผมจะดูตรงนี้ตรงดาบ นะดาบด้านล่างนะครับพวกดาบตรี ที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับเห็นไหมครับ สังเกตดูดีๆนะครับสังเกตดูดีๆจะมีเส้นซ้อนเนี่ยจะมีเส้นแตกคมๆอยู่หนึ่งเส้นนะครับนี่ หนึ่งเส้นนะครับ
ค่ะ
เล็กมาก มองตรงไม่เห็นนะครับตะแคงดูต้องดูมุมนี้นะครับเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าโคตรคมเลย นี่ ฟืบ คมทุกอย่างนะครับ นี่อันนี้คือลักษณะของขาช้างนะครับต้องตะแคงดู
อืม
หัวช้าง อ๋อหัวช้างจะมีเส้นแตกอีกหนึ่งเส้นนะครับทิ่มตรงมา แป๊บหนึ่ง อ๋อบอกไปแล้วข้างหน้านะครับเนี่ยข้างหน้า
ค่ะ
เส้นแตกพวกนี้นะครับเห็นไหมมุมนี้ยิ่งเห็นชัดเลย เป็นเส้นแตกคมๆนะครับเนี่ยด้านบนนี่มี 3-4 เส้นนะครับแล้วก็นี่1เส้น
อืม
เก๊ติดยากนะครับติดลางๆดูช้างดิดูงวงช้างดิคุณน้อยเป็นเหลี่ยมเลยอะ
เนี่ยเหรอ อืม
นะได้เหลี่ยมได้ฉากนะครับแล้วก็จะปรากฏรอยครูดนะครับอยู่ด้านใน เนี่ยรอยถากๆรอยครูดนะ เป็นเหลี่ยมเป็นสันน่ะ สวยงามมากจำฟอนต์นะครับจำฟอนต์เนี่ยฟอนต์ตัวหนังสือ การแกะเลขเนี่ย จะแคบๆนิดนึง นะครับ running number 135 นะครับ
ตรงเลขตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่อันนี้เหล็กใช้เหล็กแกะนะครับเหล็กของมีคม
อืม
เคยเห็นเขาแกะป้ายชื่อข้าราชการไหม
ค่ะเคย
ตามงานวัดตามอะไรนั่นเลยแบบนั้นเลยใช้เหล็กแบบนั้นแกะ
อ๋อ
นะครับ นี่
งามเนาะ
จ้ะคมชัดลึกใครมีแบบนี้หลักแสนนะครับส่งรูปถ่ายมาดูได้เลย
อืม
นะ อันนี้ซื้อมา400,000
เพราะว่า
กว่านะ
เพราะว่าฮะ
400,000 กว่าบาทใช่ไม่รู้จะขายได้ไหมน่าจะได้อยู่มั้งเห็นไหมครับเนี่ยตามซอกตามหลืบ
เนี่ยเหรอ
นะครับบริเวณมุมนี้นะครับมุมนี้จะมีเส้นแตกนะมองมุมตรงไม่เห็นนะครับเนี่ย จะมีเส้นแตกอยู่ด้านในนะครับหนึ่งเส้น
อืม
นี่เห็นละ นี่เห็นไหม นี่วิ่งมาปึ๊บหนึ่งเส้นนะครับคมโคตร
คมมาก
ใช่แล้วก็เล็กมากมันซ่อนอยู่ในหลืบอะ
อืม
นะ จุดสำคัญสำคัญที่บอกให้เนี่ยเป็นจุดซ่อนเร้น
ค่ะ
นะจุดสำคัญสำคัญเลยนะครับ ยิ่งด้านหน้านี่อยากให้จำบริเวณนี้เลย ศีรษะพระองค์ท่านเนี่ยเส้นพระเจ้านะ
อืม
ร่องแสกกลางนะครับยังไม่เคยเห็นเก๊ตัวไหนถอดติดเลย
มันมืดไปหน่อยนะอาจารย์นะ
มืดไหม
มืด อืม อ่าได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะ
จ้ะ
เนี่ย ลักษณะของขอบนะครับขอบพวกนี้ตีกระบอกอยู่แล้วขอบเรียบ
อืม
โดนบูทบังคับไว้นะครับเห็นไหม ลักษณะขอบจะเป็นขอบเรียบจำไว้นะครับเรียบ ก็คือหย่อนลงไปในกระบอกอะแล้วก็ตีจนกว่าจะเต็ม นะครับ
อืม
นะไม่มีรอยครูดไม่มีอะไรนะครับ ขอบเรียบ งานกรุ๊ปตัวเป็นฝ้าพื้นใสพื้นเนี่ยได้รับการขัดแบบใสเป็นกระจกเลย
อืม
เนี่ยพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ผมว่าท่าน smart มากเลยรูปนี้ หล่อ แกะได้เหมือนน่ะ นี่เห็นไหมเส้นแตกมองมุมนี้ก็เห็น ในร่องเลย
อืม
คมกริบเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่มีก็วางไปนะ
นะคะชัดเจนนะดูไม่ทันไม่เป็นไรนะคะกลับมาดูย้อนหลังได้ในเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะหรือว่าใน
ครับ
YouTube ได้ด้วย
อันนี้ขอรูปด้านข้างตะแคงข้างมีไหมหูจะอ้าๆหน่อยหูจะงอไปอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่สนิทไง
อืม อา
โค้งลงมาไม่สนิทแค่พอแบบ
เกี่ยวใช่ไหม
เอาเกี่ยวได้อย่างเงี้ย
อา เอาอาจารย์พอเกี่ยวไปแบบนั้นแล้วไม่หลุดเหรอ
มัน
มันจะมีแง่งที่ขัดกันอยู่เปล่า
ไม่มันน่าจะงุ้มมาอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมอันนี้เห็นชัดเลย
อ๋อ
เนี่ยลักษณะเขาเป็นแบบนี้
อืม
ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับหูไม่เชื่อไปดูในพิพิธภัณฑ์
อืม
พิพิธภัณฑ์มันอยู่ตรงอะไรนะ
หือ
แถว อู่ทหารเรือแถวนั้นอ่ะเนี่ย
อืม กรมอู่ทหารเรือ แถวๆเนี่ยแหละ
ใช่พิพิธภัณฑ์เหรียญกระสาบลองเข้าไปดูก็ได้มี นะมีให้ดู
อืมนะคะ
ที่จำแม่นเพราะอะไรเราชอบเราไปดูบ่อย นะเราไปดูบ่อยดูพวกอย่างเงี้ยพวกหูเหรียญพวกแถบพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา ค่ะ เออ
ได้เปรียบ
อ๋อ
ได้เปรียบชาวบ้าน
อะดูไม่ทันอย่าลืมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเปิดสายให้โทรมาพูดคุยกับอาจารย์รันนะคะ 026786761 นะคะส่ง
ครับ 6761
SMS มาก็ได้ 4230777 นะคะโทรมาติดปิดโทรทัศน์ปิดเสียงแล้วมาคุยกันในโทรศัพท์เท่านั้นนะคะเสียงจะได้ไม่ดีเลย์จะได้คุยกันรู้เรื่องแล้วรีบโทรมานะคะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับ ครับ